ก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
แล้วพวกทางไทยก็ไม่ชัด ฟังเขาเรียกยาเสพติด
ไหนพูดสิ
ยาเสพติดไม่ใช่ ช้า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 ยาเสพติด พูดไปชัด
เสพติด
นี่จะไม่ดื่มอะไรหน่อยอ่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มีน้ำแดงกับน้ำส้วม
น้ำส้วมไม่เอาครับเอาน้ำแดง
น้ำแดงมัวแล้วแล้วแต่น้ำส้วม
น้ำส้วมไม่เอาครับ
ของฟรีเรื่องมากเนี่ย มีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีไอ้โน่นจะกินไอ้นี่มีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปจะกินอะไรก็ได้
หิ่งห้อยตอนกลางวัน กินข้าวต้มปลากับมะม่วงมัน
เขาเรียกเสียงหัวเราะด้วยสำเนียงจีนปนไทย จะฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง แต่ก็ถือเป็นเอกลักษณ์ของตลกไทยเชื้อสายจีน สมาชิกคณะชวนชื่น เป็นที่มาของความฮอตทั้งซิทคอม และล่าสุดภาพยนตร์เรื่องสุดเขตเสลดเป็ด ในอีกด้านของชีวิตก็ดราม่าไม่แพ้ใคร ล้มลุกคลุกคลานจากตลกคาเฟ่พลิกไปทำธุรกิจ ก่อนจะหวนคืนวงการอีกครั้ง แอนนาชวนชื่น
คิดนอกกรอบมากไป เปิดตำราดูแล
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แอนนา สวัสดีครับ
สวัสดีมากๆครับ
สวัสดีมาก
วันนี้รู้สึกดีใจเยอะ
<laughs>
ๆไม่เครียดไม่หวังเลยว่าจะได้มาออกรายการนี้ เคยเห็นแต่ในจอทีวี ในจอทีวีดูแก่แก่
ๆอ่ะ
แต่พอดูตัวจริง แก่กว่าในทีวี
โอ้ยพูดถึงจอมขวัญ
ล้อเลียนล้อเลียนนาตาลีนาตาลีน่ารักทุกคนเลย
จริงๆจริงๆพี่แอนนาพูดอย่างนี้หรือเปล่า นี่ไม่ได้คิดจริงๆไหม
ชีวิตประจำเราไม่ได้พูดอย่างนี้ อันนี้มัน กังหากิน
การหากิน
กังหากินกังทำมาหากิน
เหรอจริงๆพูดชัดใช่ไหมฮะ
ชัดครับ
ชัด
โอ้โห แต่คนไม่รู้เยอะนะ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้นะแต่เราก็ดูมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆ แบบเจอพี่แบบเอ๊ะ โดยเฉพาะแบบหลายๆหลาย ๆ เรื่องอย่างบ้านฉันตลกไว้ก่อนใช่ไหม
ครับผม
ก็เลยเฮ้ย สงสัยพี่แอนนาเป็นอย่างนี้จริง
เหมือนเป็นโรค
ๆแต่จริง ๆ ไม่ใช่
แต่ผมแปลกใจนะ พูดภาษานี่นะครับไหหลำภาษาจีนบ้างอะไรบ้างนี่นะ แต่ทำไมชื่อแอนนา แอนนาภาษาอังกฤษนะ
อ๋อ ทีแรกผมชื่อฮิปปี้
โอ้โห
ตอนอยู่กับจตุรงค์แต่ก่อนผมไว้ผมยาวไง
เหรอ
ยาวเกือบถึงหลังอ่ะ
อุ้ย
คราวนี้ ไปอยู่กับจตุรงค์ก็มีออกทีวี เขาเรียกฮิปปี้ฮิปปี้ทีแรกเรียกฮิปปี้ตอนหลังฮิปหายเหลือตัวหลังตัวเดียว
โอเค โอเคฮิปหาย
ก็เลยจตุรงค์บอก พี่ผมว่าเปลี่ยนชื่อพี่ใหม่ดีกว่า
พี่
คุณจตุรงค์ยังเรียกพี่ปี้
ผมว่าเปลี่ยนชื่อพี่ใหม่ดีกว่าไอ้คำหลังเนี่ยมันน่าเกลียดตอนหลังไม่มีใครเรียกพี่ฮิปแล้วอะ
เออ
ก็เรียกตามผมยาวแต่ก็ไม่รู้ชื่อจริงผม
อ่า
สมัยก่อนก็นิยมไว้ผมยาว ก็เลยไปเปลี่ยนเป็นแอนนา แอนนามกจกมาอยู่กับชวนชื่นก็ใช้แอนนาชวนชื่น
อ่า
ผมไปตัดสูตร เขาก็วัดกันทุกคนเลยนะ
อืม
ตัดสุดเขาก็ใช้ชื่อผมแอนนา
ฮะ
แล้วเขา วัดผมแต่เขาตัดไซส์ผู้หญิงมาถึงเวลาไปเล่นยิงแขนผมเต๋อมาอย่างเงี้ยกระดุมมาได้แค่เนี้ย
เขานึกว่าผู้หญิง
เขานึกว่าผู้หญิงที่แอนนา
อ๋อ
แล้วไปที่กองเนี่ย ช่างแต่งหน้ากับคอสตูมเขาบอก เนี่ยมันเลยเวลามาเนี่ยพี่แอนนาไม่เห็นมาสักที
อ่า
ผมก็นี่ไงผมพี่ชื่อแอนนาเหรอโอ้ยคุณพระช่วย
<laughs> ทำไมแอนนามาจากไหนเนี่ย
จตุรงค์เป็นคนตั้งให้
อ๋อ
แล้วได้ถามไหมฮะว่าคุณจตุรงค์เอามาจากไหน
เขาก็ไม่รู้เขาบอกเฮ้ยมันไม่ค้านกับใบหน้าพี่เหรอลง
อ่า
บอกแล้วนะอย่าเรื่องมากให้ชื่ออะไรก็ชื่อนั่นไปเถอะ
เออครับ
ก็เลยแอนนาแอนนาทุกวันนี้บางคนก็เรียกแอนนามั่งบางคนก็เรียกอาเจกมั่งบางคนก็เรียกหมอแหนมมั่งอะไรเงี้ย
เออ
หมอเนี่ย
หมอแหนม
หมอแหนม
หมอ
ในนัด
จาก
แหนม
กับนัด
นักกันนัดช่อง
อ่
อ๋อ
9
า
ใช่เป็นโอ้โห
5 โมงเย็นวันอาทิตย์
หมอเหนียม
ซิสคอม
ครับ
อืม
เออ
ดังมากนะ
สุดยอดเลยรวดเพี้ย
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
คำนี้ก็ สุดยอดเลยลูกพี่
อ๋อ
สุดยอดเลยรวดเพี้ย
สำนวนไม่ชัดอย่างนี้มันมาได้ยังไงฮะที่มาที่ไปสำนวนที่ไม่ชัด
มาที่ไปที่ มันเป็นของไหหลำจริงๆครับ
เออ
คือคุณแม่ผมเนี่ยเป็นจีนแต้จิ๋ว
ค่ะ
ครับ
คุณพ่อเป็นคนไทย
ค่ะ
อ้าว
แต่ว่าเพื่อนๆรอบบ้านเนี่ยมีทั้งกวางตุ้งแต้จิ๋วไหหลำอะไรคุยกันเต็มไปหมด
อืม ครับ
ครับผมก็ฟังมาตั้งแต่เด็กผมไม่คิดว่าจะได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าเอามาประกอบอาชีพอะไรหรอกผมก็ฟังก็ขำๆดู
เออ เออ
ก็ขำๆดีอย่างคำว่าคังคก
อ่า
คางคก
เขาเรียกคันขวด
ไหหลำเหรอ
ควด
ครับผม
คางควัด
คันขวด จิ้งจกอะเจี้ยนจวด
เจียนจวด
จิ้งเหลนก็เจี้ยนเหรียญ
จริงๆเลยเหรอ
อ่า
ครับกิ้งก่ากับเกี้ยนกา จิ้งกือกับเกี้ยนกือ
นี่ฟังออกเลย คุณนานาฟังออกเลยอยู่บ้าน
ครับ
เอออะไรอีกอะไรอีกอยากรู้
คางคดเจี้ยนจดเกี้ยนกือเกี้ยนกา
อุ้ยตายแล้วตาย
เออ
และอย่าง
อยู่ป่าไหนเนี่ย
พริกส้ม
พริกส้ม
เออ
พริกป่น เพียดซ้อน
เพียสัน
พริกส้วน
ฮะเพียดซ้อน
พริกส้วน
เพียดป่น
เออ
พริกป่น
เออ
เพียด
เพี้ย
เพียดป่น
เดี๋ยวนะคะเราจะเป็นต้องเรียนสำเนียงนี้กันไหมเนี่ย
แล้วส้มตำ
อย่ามาแย่งอาชีพผมแล้วนะเป็นแล้ว
ฮะ ส้มตำอ่ะ
ส้วมตำเขาส้วมตัน
ส้วม <laughs> ส้วม
ส้มตัด
ส้วมตัน
แล้วมาใช้ในการแสดงยังไงฮะ อยู่แถวบ้านเนี่ยมันก็อยู่แถวบ้านแล้วออกนอกจอมาทำไมฮะ
ก็มันมาหลุดในโหดนี่แหละไอ้แสบสนิทหลุดออกมาครับมาหลุด
แสบสนิทสีสายหน้า เอ๊ะแสบสนิทหรือว่าโหดก่อน
แสบสนิทก่อนแล้วก็มาโหด
อ๋อ
เออ
แล้วก็โหดหน้าเหี่ยว
ครับ โหดหน้าเหี่ยว หนังของยอดผมเล่นทุกเรื่อง6 เรื่อง
อ๋อ ครับ <laughs> ว่าแต่ว่าจำภาพลักษณ์ตอนนี้ก็คือว่าสุดเขตเสลดเป็ดนี่นะ
ครับ
มันแปลว่าอะไรจริงๆมันแปลว่าอะไรเนี่ยสุดเสลดเป็ด
ล่าสุด
มันเป็นคำฮิตของวัยรุ่น ในรุ่นเขาแชทเข้ามาอะไรเล่นๆก็สุดเขตสุดเขตอะแต่ไอ้สุดเขตอะก็ได้ยินหมดแต่ไอ้สเลดเป็ดเนี่ยผมก็เพิ่งได้ยินเหมือนกัน
อ๋อ <laughs> มันแปลว่าอะไรผมก็ยังง
แล้วผมไปพูด
งงงอยู่เหมือนกันนะ
โปรโมทสวดเขตเสลียดเปียด
ลำพังชื่อเดิมก็จะแย่อยู่แล้วมามีสำเนียงนี้อีก
สุดเขตเสลียดเปียด
<laughs> แปล
เล่นเป็นตัวอะไรคุณแอนนาเล่นเป็นตัวอะไร
ผมเป็นยาม
นึกว่า
เจอกับเป้
นะนะอะไรนะ
อ๋อ
คือเป้เนี่ยเขาเป็นคนเรื่องมาก
อืม
เขาเอาความคิดของเขาอะ เป็นใหญ่
ครับ
แต่เขาไม่เอาความคิดของคนทั่วไปแต่เขาคิดว่า เขาความคิดของเขาอะก็คือความคิดของเขาทำไมทุกคนไม่คิดเหมือนเขา
อืม ครับ
ในเรื่องใช่ไหมฮะ
คือในเรื่องก็เข้ามาแลกบัตรเขาบอกต้องแลกทำไม เอ้า ก็จะได้รู้ไง แล้ว
เออ
ทำไมต้องมีรูปผม
อ่า
เอาเวลามีเรื่องอะไรว่าเล่นตามรู้ถูก
อ่า
เออ
เออ
แล้วทำไมแล้ว ยามมีบัตรให้ผมเปล่าผม
เอา
ครับ
ก็มองเลยหรืออยากได้ใบไหนหยิบไปเลย ก็ติดไว้ที่แผงนะอยากได้ใบไหนหยิบเอาไปเลยพอหยิบมาทำไมไม่เห็นมีรูปยามล่ะเอาต้องมีรูปโอ้ทำไม โอ้อยู่ที่นี่ใครมาตามโอ้ก็เจอโอ้ที่นี่ไม่จำเป็นอย่างลือมีเรื่องมาตามหายากโอ้อยู่ที่นี่ไม่จำเป็นจะต้องมีรูปโอ้เขาบอกไม่ยุติธรรมเขาก็เอากล้องเข้ามาถ่ายรูปผมขอถ่ายรูปยามไม่เป็นไร
เออ
เขาบอกลือนี่เรื่องมาก ว่าเป็นยามมาเจ็กชั่วโคกเราไม่เคยมีใครตังหายหรืออย่างเยอะอย่างลือเลย
ไม่เคยเจอ โอ
ลือนี่ทำให้อัวท้อกับอาชีพแล้วก็บอกว่ายามมาเรื่องมาก
้
ผมมาให้ผมเข้าก็จบหรือเรื่องมากหรือมาหรือยื่นบัตรหรือเรื่องเข้าไปก็จบ พอพูดไปพูดมาพูดไปพูดมาเขาบอก แล้วก็มาท้าความเมื่อกี้ยามพูดไงโอ้โหพูดไว้เยอะเลย จะมาให้ยอง เขาบอกอ่ะโอเคขอให้ลือดังกันแล้วกัน
เออ
เขาบอก ดังแล้วเขาก็อวยพรถ้าเกิดผมไม่ดังแล้วผมไม่ดังแล้วกลับมาจะจำผมได้ไหม จำได้ ถ้าเกิดจำไม่ได้ขอให้บ้านไฟไหม้อยากไหม้ก็ไหม้ไปมีบ้านเช่าเขาอยู่
นี่คือช่วงหนึ่งของสุดเขตเสลดเป็ด
ครับ ครับ
ฉายแล้วนะฮะตั้งแต
ถ่ายแล้วตอน่นี้
30 ธันวา
เอ๊ะในหนังเรื่องนี้ตกล้งพี่แอนนาหรือว่าเป้เป็นพระเอกนะ
โอ
เป้
อืม
อ๋อ
ผมไม่รอเลยขนาดนั้น
แต่แอนนาเด่นมากนะเดี๋ยวนี้เป็นตัวประกอบที่เด่นมากนะ
เออครับ
ออกมาเนี่ยบางทีออกมายังไม่ทันพูดอะไรเลยฮาแล้ว
โอ้
<laughs>
คือ
ยังไม่ทันพูดอะไรเลย
เห็นหน้าเห็นสำเนียง
นึกแค่สำเนียงนะนึกสำเนียงในหัวนะ
แล้วในสุดเขตก็พูดสำเนียงไม่ชัดนะฮะ
สำเนียงนี้ ครับ
ตอนนี้เอาแล้วสิทีนี้แบบไปเล่นเรื่องไหนก็ต้องพูดอย่างนี้แล้วเนี่ย
เออ
ต้องคิดว่าอย่างนี้หมด
อืม
ว้ายแต่จริงๆ
มันยาก
ทั้งละครทั้งอะไรไปแนวนี้
เนี่ย
เลย
หมด
ครับ
วงคำลงคำเหลาเป็นทนาย
นัดกับนัดเมื่อก่อนนี้ก็
เลยฮะ อืม
ไม่เห็นพี่แอนนานะ
ผมเข้ามาได้ประมาณ2 ปีทีแรกก็รับเชิญ
อืม
รับเชิญ
ทีแรกผมว่ากะโอเคครั้งเดียวก็ผ่านผู้กำกับคือพี่นกเนี่ย เขาบอกว่า บทของผมน่ะมันบังคับขำแล้วของ Exact เนี่ยเขาเคร่งมากแล้ว
เออ
ซ้อมหนักมากไม่จำเป็นจะต้องไหลส่วนใหญ่พี่แอนเล่นหนังเล่นละครของช่องอื่นบริษัทอื่นไหลได้ใช่ไหมไหล
ไหลไป
ครับ
ในสคริปต์ของเขาไหลในกรอบที่เขาวางไว้ครับแต่ของผมไม่จำเป็นต้องไหล เพราะว่าบทผมบังคับให้ขำแล้ว
อืม
ให้เป๊ะๆ
ครับ
ครับผมก็ไม่เป็นไรผมเล่นเล่นเล่นไป
อ๋อ
ความที่มันอดไหลไม่ได้หรอก คือหมัดนี้กูจิ้มไปเนี่ยมันต้องโดนแน่ๆต้องไม่น็อกก็ต้องออกอาการ
มันคิดเดี๋ยวนั้นเลย
มันอดไม่ได้ จังหวะที่เล่นเล่นมันเล้าใจเล้าใจมาแล้วก็ต่อคำนี้ไปมันต้องบึ้มแน่
อืม
มันอดไม่ได้ผมก็ต้องไหลผมใส่กระโยง โยงเชิญยิ้ม
อ๋อนายโยง
ใส่ไปตั้มคนหาทั้งสตูเลยหาปุ๊บผมหันไปมองผู้กำกับเขาก็ยิ้ม
อ่ายอมยอม
คือเราขายไง
ชอบ
เข้าแล้ว
เราขายแบบ
ยอม
โดน
อ้อมๆหวานไปช่วงซ้อมอ่ะหวานไปเอาไหมถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรไม่เอาก็ไปเล่น
อ๋อ ครับ อื
ถ้าเอาก็
มครับ
เอา
เอาโอ้ชอบ
อ๋อ
ผมไหลตั้งแต่วันแรกเลยพอรับเชิญผมก็กล่าวว่าแค่เทสเดียวก็คงผ่านแล้วมั้ง
ครับ อื
อะไรอย่างเงี้ย
คงไม่เรียกแล้ว
ม
ผมก็ไม่ได้คิดอะไร
อ่า
ครับ
ทิ้งมาได้อาทิตย์สองอาทิตย์เรียกไปอีกแล้ว
เออ
เออ
โอเคแสดงว่าเขาต้องชอบอะไรเราสักอย่างนะ ไม่ 100% ก็ต้องมี
อืม
40-50% หรือว่าไม่งั้นเขาก็ไม่เรียกเรากลับอ้าวทิ้งมาอีกประมาณ2
ครับ
อาทิตย์เรียกอีกแล้ว เรียกไปมารับเชิญทั้งหมด
อืม
15-16 ครั้ง
อ๋
อ๋อนี่รับเชิญเนี่ย
แล้ว รับเชิญ
อครับ อืม
แล้วคราวนี้คนในทีมงานเขาบอกโอ้ยขนาดนี้ก็มาประจำได้แล้วเขาบอกแล้วแต่เขา
ครับ
ก็ไม่ซีเรียสอะไรเราก็มีความสุขกับการรับเชิญบ่อยๆอย่างนี้ก็โอเคหนักๆเข้าทีมงานโทรไปพี่แอน มาเล่นประจำด้วยกันเอาไหม
เออ
เอาสิเดือนตั้ง 4-5 หมื่นใครไม่เอา
อ
นี่
ม <laughs> ตอนนี้
ก็เลยเป็น ดาราประจำไป
ครับ
นัดกับนัด
แล้วก็มีรายการอื่นมาจะให้รับเชิญพูดได้ไหม
อืม
ได้ฮะ
ได้
อย่างระเบิดเถิดเทิงมกคำเหลาอะไรเงี้ย
ได้
อ่า
ก็อยากจะให้ผมประจำแต่ว่าด้วยความ เกรงใจมันอัดในสตูเหมือนกันนะมันพยายามเอาดอแล้วก็
อืม
มันซิทคอมเหมือนกัน
มันซิทคอมแล้วก็ทางเดียวกัน
อื มครับ
ผมเกรงใจเอ็กแซกผมก็ไม่กล้ารับผมก็บอกหม่ำบอกทีมงานระเบิดว่า แค่ให้รับเชิญได้ไหมไม่ใช่ว่าหญิงไม่ใช่ไม่อยากได้ตังค์อยากได้ตังค์แต่ว่ามันจะสะเทือนงานของเอ็กแซกเขา
เออ โอ
โอ้เนี่ยฮะโหนี่
้
โอ้นี่
เดี๋ยวนี้
เขาเรียกมีสปิริตนะ
ครับ
ใช่ใช่
มีสปิริตนะซึ่งความจริง
แต่
Exact เขาก็ไม่ได้บังคับใช่ไหมฮะ
อืม
เราไม่ได้ทำสัญญาแต่ว่าเรามากับเขาก่อน
โอ้โห นี่เรามีน้ำใจนะเราแบบเราก็เลยแบบทดแทนกันอ่ะ
อืมจิตสำนึก
อ่า
ซื้อใจกันอ่ะ
ครับ
อย่างนี้คือพี่แอนนาประกาศเลยว่าไม่รับงานอีกแล้วป่ะคะ
อ๋อรับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยรายจ่าย
ติดต่อ
ตอนนี้
เยอะเลย
มาติดต่อมา
ตอนนี้เห็นบอกว่างานเข้ามากเลยนะครับอย่างคิวการแสดงนี่นะฮะนะครับบอกว่า ไม่ว่างเลย
ผมส่วนใหญ่ทั้งรับทั้ง night ทั้ง day กลางคืนขุดครับกลางคืนขุดมันกลางวันฟันอ้อย
ไนท์ทั้งเดย์
ลอกของอะไรรับหมด
อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยเห็นบอกว่าที่เมื่อสักครู่เสียงโปรยมาบอกชีวิตเมื่อก่อนดราม่ามากเลยนะลำบากเลย
ครับ
ครับ
ลำบากยังไงฮะ
อืม
ไปเปิด สวนอาหาร400,000 3 เดือน ม้วนเสือ
หมด
พอไปเปิดสวนอาหารปุ๊บสูตรเดียวกับน้องชายที่ไปทำที่รามอินทรากิโล2ก๋วยเตี๋ยวไก่แม่กิมเขาขายวัน 4-5 หมื่น
ครับ
วันละ 4-5 หมื่นเอาบ้างเลย
เรา ครับผมเอาสูตรนั้นมาไปพอเปิดร้านในวันแรกไก่เดินผ่านขันหน้าร้านเลย
<laughs>
เจ๊งแล้ว ตั้งแต่วันนั้นไอ้ไก่ตัวนั้นไม่มีชีวิตอยู่เลยผมเชือด
แช่งดันแช่ง
ไม่รู้ไก่เวรกรรมไหนมาไขขันหน้าร้าน
และไก่และที่ไก่ขันนี่จริงไหม
อันนี้มุก
อืม
ไม่แล้วเจ๊งจริงไหม
จริงๆ
เออ บ้านผมก็ขันเหมือนกันนะอีกแบบนึงเหมือนกันนะ
เจ๊งจริงเลย
ขันว่าไง
อยู่ก็โลกโลกอยู่ก็โลกโลก
โอ้แล้วก็เลยแบบเปิดร้านอาหารไปไม่รอด
ครับก็ไปเปิดท้าย
เปิดท้ายขายของ
ครับ
อืม
โอ้ยเปิดท้ายของนี่มีอะไรสนุกสนุกเยอะแยะ
ครับ
ครับไปได้ไหม
ใหม่ๆก็ดี
อืม
หนักๆเขาไม่คุ้มค่าเช่าค่าเช่าวันละ800นะ
เออครับ
โอ้โห
บางวันขายทั้งทุนทั้งกำไรได้ไม่ถึง800เลยต้องมาฟักเนื้อ
อืม
โอ
ครับ
จ่ายค่าเช่ามีลูกค้าโรคจิตเยอะ
้
เออ
เข้ามาบางทีถามว่า
โรคจิต
มีสีแดงไหม มี
คืออะไรอ่ะ
หมายถึงว่าเสื้อผ้าที่ผมขายมีสีแดงไหม
เสื้อ มี
อ๋อ
เรามี
เสื้อสีแดงไหม
พอมีสีแดงมีสีเขียวไหม ตอนหลังเข้ามาผมถามเจ้าสีอะไร ถามก่อนเลยเดี๋ยวเรามาแดงมันไปเขียวเรามาเขียวมันไปเหลืองอะไรเงี้ย
อ่า
มันดักทางเราก็แกล้งคุยแล้วก็ไม่เอาเดินออกไปแล้วมีนี้อันนี้มาแบบเหนือเมฆเลยถือโทรศัพท์ผู้หญิง <coughs> คุยกับเพื่อน นี่กูอยู่ร้านเสื้อผ้าเนี่ย มีโดนเลยโดนหลายๆชุดเลย
นี่ซื้อแน่
มึงจะเรื่องมากสิเดี๋ยวกูไปมึงคอยกูอยู่นั้นน่ะ
เออ เออ
เดี๋ยวกูดูเสื้อผ้าสักสองสามชุด สวยว่ะเข้าตาแม่งโดนนะโอเคคอยกูตรงนั้นน่ะ
เออเออ เออ
เอ้ยมึงจะเรื่องมากไหมกูบอกเขาจะไปก็ไปสิเข้ามาจับตัวนู้นจับตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่ครับอ๋อตัวนี้499มึงอยู่ไหนอะกูกำลังจะไปหามึงเนี่ย
พอบอกราคาพอไปเลย
ทิ้งเราเป็นศพเน่าอยู่นั่นเราก็กะได้แน่โอ้โหโดนมาพูดทุกคำว่าโดน
โอ้โห
เราต้องได้สักชุดสองชุดพอเราบอกราคา
ครับ
499ยังไม่ทันต่อมึงอยู่ไหนเนี่ยกูกำลังจะตามมึงไปแต่มึงอยู่ไหน
อื
ทิ้งเราเป็นศพ
จบ
ม
จบ
เน่าจบ
ทำร้านอาหารมาขายเสื้อผ้า
ครับ
เออครับ
แล้วทำอะไรต่อคะ
ก็เคยไปอยู่กับร้านน้องชายร้านก๋วยเตี๋ยวไก่น้องชายเขาก็ไม่คิดอะไรเขาให้แบบแจมขายพวกน้ำเก๊กฮวยบ
อืม
อืมอืม
วยกระเจี๊ยบมะตูมชา
อ๋อ
อืม
ดำโอเลี้ยงอะไรผมต้มเอง
อืม
ผมไปซื้อสูตรมาทำผิดทำถูกลองผิดลองถูกถูกครั้งแล้วหลังมาทำได้ผมก็จดล็อกน้ำตาลเท่านี้ไอ้นี่เท่านี้นี่ออกมาก็โป๊ะก็มีแฟนคลับเริ่มชอบ
อ๋อครับ อืม ครับ
หลังจากอยู่นั่นปุ๊บ
นี่
ได้วัน 3-4 พันขายทั้งทุนทั้งกำไรนะ
อืม ครับ
อยากรวยที่ว่าไอ้นั่นไอ้ตัวนี้ทำก่อนเปิดห้องอาหาร
อืม
อืม
อยากรวยมาเจอไอ้บ้านเพื่อนร้านชบามันมีอยู่ล็อกหนึ่งมันหล่อปูนทำรั้วอย่างดีเราเพียงแต่เราไปทำซุ้มทำอะไรเอาโต๊ะเอาอะไรเข้าขายเราลงไปหลายแสนอยากรวยเร็วไงไอ้นั้นได้ก็ 2-3 พันแล้วเราเอาออกไปทำเองเราไม่มาอยู่เกาะน้องเนี่ยเรา
ครับ อืม ครับ อืม
อืม
คงดี
ครับ
3 เดือน400,000
อ๋อ
ไปเลย
เย็บ แล้วของที่เหลือก็เกะกะไม่มีที่เก็บให้คนนู้นก็ไม่มีใครอยากได้ให้คนนี้ก็เอาไป
อืมครับ
อืม
ไล่ถ้วยชามเหลือก็ไปเปิดท้ายขาย
อืมครับ
บางถ้วยจานบางชิ้นยังไม่แกะกาเลยนะ เอาไปขายใหม่ๆขายเป็น
ครับ
โอ้โห
มือสอง
ทำมาหลายอาชีพกว่าจะมาเป็นตลก
นั่นคืออดีต
ครับ
ครับ
กว่าจะเป็น
อ๋อ
ก็เลยตัวประกอบมันก็นานๆ
อืม
ครับ
ตัวประกอบที่เดี๋ยวนี้หนังไทยขาดไม่ได้เลย
ครับ
นะฮะ
แล้วผมว่างงานอยู่ประมาณเกือบเดือนมานั่งคิดชีวิตว่าเราจะเดินหน้าหรือถอยหลังดีเราจะเอาไงกับชีวิตเรา
เออ ครับ
ค่ะ
ดี
อืม
มานั่งปรึกษากับแฟนแฟนบอกสู้พี่สู้มันสู้
อา
ไอ้เงินก๊อกสองเราก็หมดแล้วนะ
ครับ
ก๊อกสามเราก็ไม่มีนะกำลังนั่งขึ้นไม่กี่วันปุ๊บ
อืม
จิ้มชวนชื่น
ครับ
โทรมาพี่แอนอยู่ไหนน่ะอยู่ที่ห้องมาอยู่กับผมไหมไปทำอะไรเอาเล่นตลกไง
อา อ๋อครับ
ผมบอกคิดดูก่อน ทำไมต้องคิดด้วยหันไปหน้ามองหน้าแฟนโอ้ยโลโก้จะชื่นไปรอด
แฟนบอก
อืมครับ
พอไปรอดโอเค เมื่อไหร่เดี๋ยวนี้เลยเฮ้ย
อาครับ
ให้พี่ตั้งตัวก่อนดิอะไรเนี่ยมาเลยไอ้แฮกเราอยู่แฮกเราอยู่มาเลยแฮกรอรับไปเลยไปเล่น
อ้าว อา อ๋อครับ เอา
หมูกระทะเลยวันแรก
เออเอาเป็นว่านะครับ
เริ่มเลยมีงานประจำ
ครับ
เอาผลสำเร็จนะครับของตัวเองในตอนนี้นะครับก็คือว่าหาจุดเด่นจุดขายตัวเองนั่นก็คือว่าตลกจนสุดท้ายมีชื่อเสียงตรงนี้นะพอดีเวลารายการมีน้อยอยู่นิดนึงนะครับก็ต้องขอบพระคุณพี่
โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวขอให้บอกหน่อยว่าตอนนี้ผลงานอะไร
แอนนาวันนี้นะ ครับ
เอาเป็นสำเนียง
สุดเขตเสลดเป็ด
สุดเขตเสลดเป็ดแล้วก็ตอนนี้มี
แล้วที่กำลังจะทยอยออกมา
แล้ววันที่10นี่
ขอสำเนียงที่เราคุ้นเคยได้ไหมคะ
สดเขตเสลดเป็ดที่กำลังใช้ตอนนี้ร้อยกว่าลังแล้ว แล้วก็มีอะไร ไมโครชิป
ไมโครชิป
อะไรสี่หลุดสี่หลุดสี่อะไรอ่ะ
เออ
เยอะ
นี่เล่นจะไม่รู้เรื่องแล้วนะเนี่ยว่าเอ๊ะเล่นอะไรไปบ้างเนี่ย
มันเยอะเยอะเยอะ
ดาวพระศุกร์
โอ้เหรอ
มือปืนดาวพระศุกร์
มือปืนดาวพระศุกร์
หนัง
อ่า
ของคุณต้อมยุทธเลิก
อ๋อค่ะ
มีทั้งดาวพระเสาร์ดาวพระศุกร์นี่กำลังจะสร้างดาวพระอาทิตย์มันด้วยไปรอบครับ แล้วก็มีลักลาไม หัวอากง
โอ้โหเฮ้ย
อ่า
ปัญญาเรนู
อ่า
นี่หนังใหญ่นั่นเลยเหรอ
ครับหนังใหญ่เหลือแล
โอ้โห
อ่าครับ
เหลือแลแล้วก็จักรแรง
จะก็
โอ้โห
เยอะอีก9 เรื่องอ่ะที่รอใช้
เยอะไปหมดเลย
จักรแหลงของคุณหม่ำ
ครับอืมอ่ะ
ของคุณหม่ำ
เอาละฮะก็ติดตามผลงานคุณแอนนาได้นะฮะผ่านทางเรื่องที่จำได้จำไม่ได้กันเนี่ยที่บอกไปเมื่อสักครู่นี่นะฮะ
ครับ นะ
เร็วๆนี้เข้าฟังวันที่10 กุมภาพันธ์นี่เรื่อง ชิปไห
ชิบหายชิบหาย
คือชิปหาย
ต้องชิปไมโครชิปอ่ะ
หาย
หายไปชิปหายต้องไม่มากนะอย่าไปพูดติดกันเดี๋ยวหนังเขาไม่ได้ตังค์เดี๋ยวจะเหมือนชื่อเรื่อง
ชิบหาย
ชิปหาย
ชิปหาย
หาย
ไมโครชิป
ไม่ชิบหายนะ
แล้วก็
เข้าใจแล้ว
สี่คนสี่หลุดอะไรนี่
อ่า
โอเค
โอเคครับ
เรื่องหนึ่ง
ได้
แล้วก็มือปืนดาวพระศุกร์
ได้ฮะ
อืมครับ
โอ
ที่
ขอบคุณ
เคฮะ
จะเข้ามาเดือนกุมภาพันธ์นี้อีก3
มาก
เรื่อง
อ๋อ
โอ้โห
ครับอ้าว
ฮอตไหม
ขอบพระคุณมากเลยพี่นะขอบคุณนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากพี่แอนนาฮะวันนี้มา
ครับสวัสดีครับขอบคุณ
โชคดี
เยี่ยมรายการ
มาก
นะครับโชค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ดีครับ
มากครับ
ครับ
โชคดีครับสวัสดีครับ
ดีใจมาก ดีใจมากครับดีใจมากได้มาเห็นตัวเป็นๆ
มีโอกาส
ครับ
นี่คุณแอนนาหรืออนันดากันแน่เนี่ยคิวทองขนาดนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าคุณศรีสุดามีเรื่องน่าสนใจมาเช่นเคยในช่วงไอทีค่ะ